กอดคอปกป้องศักดิ์ศรีกอดคอให้มีพลัง กอดคอไม่ให้สิ้นหวัง อดทนและไม่หวั่นกลัว พวกเราไม่ใช่นักเลง พวกเราไม่เคยเกรงกลัว พวกเราจะมอบทั้งตัว
สำหรับแมตช์นี้นะครับเหมือนอย่างที่ผมเคยบอกไปก่อนแมตช์ก่อนหน้าแมตช์ก่อนหน้าก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเนี่ยความเป็นมืออาชีพนะครับของทีมเราเนี่ย มันต้องต้องต้องหาประสบการณ์อีกเยอะนะครับ เนื่องจากนำเขา สองศูนย์ เนี่ยมันน่าจะจบเกมได้แต่ว่าทีมเรายังยังไม่สามารถทำได้เลยอ่าทีนี้ เราต้องต้องกลับมาทบทวนว่า หลังจากนี้มันต้องไปแก้ไขเกี่ยวกับอะไรบ้างเกี่ยวในเลขสองนะครับแต่ว่า เราก็ยังยืนพื้นเด็กในบ้านอยู่นะครับ สำหรับความเป็นมืออาชีพเนี่ยเราเราต้องยอมรับว่า นครเนี่ยเขาเขามีความเป็นมืออาชีพที่ดีมากเขามีความมุ่งมั่นตั้งเก้าสิบนาทีนะครับ สุดสุดท้ายเขาก็กลับมาได้ นะครับ ส่วนแมตช์หน้านี้เราจะออกไปเยือนสตูลนะครับแล้วก็กลับมาอีกทีก็อันนี้นี่นี่เดี๋ยวผมขอขอแจ้งไปทางเพจของป่าตองซิตี้นะครับว่าจะเป็นวันไหนนะฮะก็ ขอขอบคุณท่านผู้ท่านผู้ชมนะครับที่ได้ติดตามเชียร์นะครับแต่ก็ต้องอด อดใจนิดนึงเกี่ยวกับผลที่จะ กลับมานะครับว่าจะชนะได้ตอนไหนเนี่ยก็ต้องใช้เวเวเวลาสักนิดนึงสำหรับเด็กพื้นบ้านอย่างพวกพวกเราเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณกองกองเชียร์แล้วก็ที่ดูทางบ้านด้วยนะครับที่ดูตามไลฟ์สดพวกนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมวิชุวัฒน์ชลหันนะครับ เป็นนักเตะป่าตองซิตี้ ก็ฝากทุกคนนะครับแบบ มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ช่วยกันเชียร์ทีมบ้านเราครับภูเก็ตบ้านเราศุกร์หน้าจะออกไปเยือน สตูลครับ สิบแปด เจอตรังในบ้านครับ ก็ฝากทุกคนช่วยให้กำลังใจกันด้วยนะครับ